วงในเปิดสาเหตุพี่น้อง หนุ่มกะลา โพสต์แซะ จูนเพ็ญชุลี เพราะเหตุผลนี้ จากกรณีที่เพจ Facebook อีกี้ขยี้ข่าวได้แคปข้อความโพสต์ที่อ้างว่าเป็นน้องสาวของหนุ่มกะลา ที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจพี่ชายพร้อมฟาดจูนเพ็ญชุลีภรรยาของพี่ชายว่าทนมานานออกไปสักทีเถอะ ซึ่งข้อความเต็มๆได้ระบุว่า รักและ support จิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิม เรื่องดีๆมีให้จำมากกว่าเรื่องไม่ดีสำหรับน้องคนนี้เสมอ มันเรื่องภายในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อนและไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำ มันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแหละฮะ แต่แค่เป็นคนสาธารณะไงอินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคล แต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอะ คิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุด ไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะ แต่นี่มันพี่ผมแม่คนดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่มีใครทีมโน้นเลยงงปะ เพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะ ซึ่งต่อมาน้องสาวหนุ่มกะลาได้ลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ภาพตัวเองยืนอยู่ที่ญี่ปุ่น CR คนถ่ายภาพคือพี่หนุ่มแล้วมีคอมเมนต์ต่อว่า พี่ปล่อยให้คนดีเขาแสดงตัวไปค่ะ ครอบครัวรู้อยู่แก่ใจฮือๆนอกจากนี้ยังมีข้อความที่อ้างว่าเป็นพี่ชาย หนุ่มกะลาที่เข้าไปคอมเมนต์ภาพที่จูน ได้โพสต์ขอบคุณกำลังใจโดยพิมพ์คอมเมนต์ไว้สั้นๆว่า จากคนดี ซึ่งก็มีทัวร์ไปลงพี่ชาย และได้ตอบคอมเมนต์กลับว่า ด่ามาลูกตูผัดพวกมึงยังไม่รู้เลยลงมาทัวร์อะรอด่าแรงๆ เตรียมตังไว้ แต่สุดท้ายก็ได้ลบคอมเมนต์นี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังได้มีเพื่อนของหนุ่มกะลาที่ได้พาดพิงถึงจูนเพ็ญชุลีด้วยว่า ถ้าเกิดเมียให้อาหารกับผัวเต็มที่ ผัวคงไม่ออกไปกินอาหารนอกบ้านฝากไว้ให้คิด นอกจากนี้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งได้โพสต์ว่า พอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้คิดดีๆในชีวิตคุณ รวมถึงคุณด้วยมีใครบ้างที่นอกใจคนรักแต่คุณยังรักและให้อภัยเสมอมาพี่หนุ่มก็มนุษย์ เรากำหนดหนิกรับชีวิตใครชีวิตมันใจเขาใจเราครับ คุณคนดีทั้งหลาย ล่าสุดวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ในรายการข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เปิดสาเหตุที่พี่น้องของหนุ่มกะลา โพสต์ภรรยาจูนเพ็ญชุลีโดยระบุว่า จริงๆ ความสัมพันธ์ครอบครัวพี่หนุ่ม และพี่หนุ่มเองพี่น้องไม่ค่อยถูกกันมาก่อน เพราะส่วนมากทำงานมาพี่หนุ่มก็ให้เงินภรรยาเก็บหมดเลย พี่น้องมีความคิดว่าพี่หนุ่มฟังเมียเกินไป อะไรอะไรก็เมียแต่ต่อจากนั้นก็เริ่มลงรอยกันตั้งแต่มีมือที่สามเข้ามา ก็ทำให้พี่หนุ่มเริ่มสนใจแต่มือที่สามไม่ค่อยสนใจภรรยาทุกคนก็เลยจะโทษว่า พี่หนุ่มเปลี่ยนไปเพราะเมีย ส่วนที่มีแฟนคลับอีกคนหนึ่งที่มีลูกด้วยกัน น้องคนนี้อยู่ในการดูแลของพี่หนุ่มแล้วก็แม่ของเขาเอง แต่ความสัมพันธ์ของพี่หนุ่มกับแม่ของเขาไม่ได้อะไรกันแล้ว รับเลี้ยงแค่ลูก ช่วงแรกๆคุณแม่พี่หนุ่มก็ดูแลน้องคนนี้ ตอนนี้น้องอายุ6 ขวบแล้วตอนแรกอยู่ระยอง ตอนนี้ย้ายมาอยู่กรุงเทพมหานครแล้ว